พี่อยากได้แก้ว ชีออน มีอยู่แค่นี้เองน่ารักไหม
อุ้ย เฮ้ยน่ารัก
อยากได้สีแดง
อยากได้ตัวไหน สีแดงไม่เหมือนเธอเลยอะ
อยากได้สีแดงตัวนี้
เออ
โอ้
เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีกล่องนี้ใช่ปะกล่องนี้กล่องนี้
ใช่กล่องนี้
อ๋อมีแค่นี้แล้ว
ไม่ไอ้พวกเนี้ยไอ้กล่อง
อันนี้คือตัวอะไร
นี้มันก็จะเป็นรูปนี้ไงก็จะเป็นไอ้พวกนี้เนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
เออ
ส่วนเธออยากได้อันนี้
เฮ้ยนี่ก็สวยว่ะ ไม่ได้กล่องนี้
อันนี้คือกล่องนี้ราคา
อันนี้ราคา
299 และสิ่งเทเลทับบี้ราคาเท่าไหร่
299 กูอยากดูเลย เห็นไหม500
500ถ้วนทอนบาทหนึ่ง โอเคจัดไป
พี่หนูเป็นดวงซวยอ่ะหนูหยิบไม่ค่อย
ให้พี่เหรอเธออยากได้สีอะไรเดี๋ยวพี่หยิบให้
อยากได้สีแดง
สีแดงเหรอ ขอใช้เซนส์กันนะ อันนี้
โอเค แต่นี้ก็สวยเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเราจะเสียไป8,800เลยนะ นี่เอานี้ก่อน
เออไปจ่ายตังค์
แต่ละบ้านเนี่ย
อยากได้ตัวอะไร
อะไรตอนนี้
โอเคพี่จับให้แล้วได้แน่นอน
สาธุ แกะยังไงอ่ะ
แกะตูดแกะตูด แต่ว่าแกะอะไรก็ได้ ไม่ได้ไปขายต่อ
มีที่ให้แกะอยู่แต่ว่า
ให้ลุ้นลุ้น
เฮ้ย
แดงปะ
ไม่กล้าดูอ่ะ
แดงปะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> สีอะไร เฮ้ยยังไม่แกะ มันไม่ชอบข้างใน
ไอ้เหี้ยแล้วกูตื่นเต้นเพื่อ กูตื่นเต้นทำไมก่อน
ก็ยังไม่แดงอ่ะ
เออ
สีม่วง เอาแต่เธอก็อยากได้สีม่วงไม่ใช่หรอ่
ใช แต่ฉันไม่อยากรู้ฉันอยากรู้ในซอง
เอ้ยอันนี้มัน เดี๋ยวนะอันนี้มันคือรู้แล้วเหรอ ก็คือได้สีม่วงเหรออ๋อได้สีม่วงจริงด้วย เอ้ย ได้สีม่วงอุ้ยน่ารักอ่ะ
อะไรไหม
น่ารักอุ้ยน้องน่ารักมากเลย
เฮ้ยน่ารักมาก
อุ้ยใช่น่ารักมากเออก็เหมือนเธออยู่นะ เออเอาตัวนี้แหละสีแดงไม่เท่าไหร่
เฮ้ยสีม่วงน่ารักว่ะ
แต่เธอบอกว่า
หนูบอกแล้วว่าหนูอยากได้สีม่วงกับสีแดง
อี พี่หยิบให้พี่หยิบให้รอบหน้ารอบหน้าเธอหยิบเองนะให้ได้สีแดง
ไม่หนูดวงซวยอ่ะ
ดีเวอร์